ค่ะจะออกจากประตูบ้านนะคะ ออกจากประตูบ้านไปจะเจออะไรบ้าง จนถึงชายหาดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะไปไหนครับ
จะไปเดินเล่น
จะไปเดินเล่นที่ไหน ชื่อว่าอะไร ฮะ
Playa Paraiso.
ชายหาดปายาปายา <laughs> Paraiso ปะ
ชายหาด Playa Paraiso.
ไป ดึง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 เสียงกระดิ่งนู่น อันนี้เป็นอะไรนะ ตึกใหญ่ นู่นโรงแรม โรงแรม5 ดาวนะคะป้าวันนี้วิกเตอร์ทำไมหล่อจังอะวิกเตอร์ต้องเข้ากล้องเยอะๆนะ
นี่
โอ้ยหล่อมากเลยมือซุปเปอร์สตาร์
นี่
โอ้ยจะถอดหมวกนะเหมือนพระเลยนะ ห้ามถอดหมวก ออสการ์ก็หล่อเหมือนกัน ออสการ์เหมือนมาริโอ อันนี้เป็นทางม้าลาย ต้องดูซ้ายดูขวาก่อนไปโอ้วัดนะคะ วัด เดินออกจากบ้านก็จะมีวัด
มาม่า
ร้องเพลงอีกแล้วเหรอ
ถ้ามาอยู่ด้านนู้นมันมีบ้าน
บ้านใคร
บ้าน
มันเป็นวัด
บ้านบ้านที่เราอยู่ด้านนู้น
เขาสวด เหรอเขาสวดมนต์ให้แบคคูล่าออกไปเร็ว
ระวังระวังขา
ๆอุ้ยระเบิดนะนี่ระวังเหยียบระเบิดไป เหยียบระเบิดเลยนั่น
เป็นของหมา
เป็นของออสการ์หรือเปล่าออสการ์ลืม
ไม่
รอป๊าป๊าด้วย รอป๊าป๊า เวลาทางม้าลายต้องหยุดดูรถก่อนนะ ดูซ้ายดูขวาก่อน อย่าเพิ่ง
อยู่ด้านนู้นมาม่าตูบูส
อุตูบุส stop ไป มันมาแรงมากเลยอ่ะไปนู้นนะคะ โซนนู้นก็เป็นตึกที่เขาขายของ
มัน
พวกขายของชำค่ะ ขายเขาก็ลืมออสการ์ไว้ เดินไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ต้นปาล์มทุกที่ค่ะ ต้นตาลหรือต้นอะไรไม่รู้ โอ้ดูหน่อยร้านนี้มันนั่งข้างนอกได้ ร้านพิซซ่าอิตาลี ให้เด็กลูกค้ามีเด็กอุ้ยอันนี้ต้นกระบองเพชรเยอะวิกเตอร์ดูหน่อยหลายปีนะนี่ นี่
Oh my god, cat!
ดู เห็นไหม
Picture.
ฟินช์น้ำเยอะเลยอ่ะอันนี้มัน เกิดในทะเลทรายเยอะที่นี่มันเหมือนทะเลทรายไง
Picture.
ใช่อุ้ยทุกที่เลยอ่ะ ต้นไม้แปลกๆเยอะเนาะอู้ที่นี่เป็นเหมือนทัชมาฮาลเลยอ่ะ ที่นั่นเดินไปดูได้ไหม อันนี้ต้นอะไรต้นอ๋อ โอ้มีดอกด้วยนี่ ต้นโพเหรอมันต้นโพเลยอ่ะ อันนี้ต้นไทรนะคะต้นไทรเหมือนที่เมืองไทยเลยทุกที่มีต้นไทรกับต้นโพ
นั่นแมว
มีอาหารของแมวใครให้อาหารแมว
แล้วแมวจะไหน
แมวไม่มาแต่ตอนกลางคืนลูก ป๊าด อันนี้เป็นโรงแรม5 ดาวนะคะ นี่ คิดหน่อยมี แสดงว่ามีคนมาจอดรถที่นี่เหรอ ใช่ไหม ค่ะอันนั้นเป็นวิวทะเล แล้วก็ จากทางนี้สวยนะ ป๊าด ไปโอ้ดอกไม้ อันนี้เป็นต้นอะไรต้นโพเหรอถ้าไม่ดอกมันยังไงล่ะต้นโพ มันเหมือนดอกแปลกๆว่ะ อุ้ยตาย โอ้ยทำไมมันครึ้มจัง เดินมาจากบ้าน ได้ไกลแล้วนะคะนี่ เดินมาตรงเฉยๆค่ะ อันนี้ต้นกระบองเพชรอีกแล้ว นี่ ทุกที่ค่ะ ทุกที่มี ขึ้นได้อยู่หรอก โหแม่ที่นั่นมีคน ใส่เบ็ดอยู่นะ fishing อ่ะ นกใหญ่นก ฟูฟูฟู ฟูฟูฟู นกอุ๊ย เดินไม่ดูอีกแล้วออสการ์ โดนศอกว่าหันนี่ ระวังนะรถเอ้า เด็กเริ่มเป็นบ้าแล้ว มองเพชรอีกแล้ว ใครมุ้ยมานอุ้ยออสการ์ดูสาวออสการ์สวยไหม กำลังจะชกมวยกัน ระวังรถนะค่ะแต่ชกมวยกันอ่ะ
มวยไทย
นั่นนั่น
มวยไทย
มามวยไทยอะไรรู้จักมวยไทยด้วยเหรอ ไม่เคยไปเมืองไทย ใครบอกออสการ์ไอวิกเตอร์ว่ามีมวยไทย
You
อุ้ยมีเรือ
vodka vodka
<laughs>
pop.
อ๋ออ๋อเนี่ยน้องบัดนี้ ระวังนะนั่นระวังนะนั่น ห้ามเข้าไปนะไม่เข้าไป โอ้มีเรือเห็นไหมเรืออะไรนั่น ที่นั่นมีรถบ้านเยอะเห็นไหม พี่เจ ที่นั่น แสดงว่าคนไปนอนที่นั่นแล้วก็ใส่เบ็ด ตกปลา โอ้ยหนอ เดี๋ยว พี่เจนั่นเป็นนกหรือเป็นคนเห็นไหม เอาเหมือนคน สวยนะคะนี่ ดมบรรยากาศเรือด้วย แต่คลื่นแรงค่ะคลื่นแรงที่นี่คลื่นแรงอันนี้เรือ
สีบาเนชาสีบาเนชา
ต้นมะพร้าวต้นปาล์ม
Видишь, вот там, смотри, где вон над нами. Смотри, наверху, наверху. Вот. Это чайка. Большая птица, она живет
โรงแรมค่ะ
рядом с морем.
โรงแรมเฮดเทนแล้วก็วิวภูเขา
Отдыхает.
ครับป๊าไปนั่นเตะยังผู้บานหมูเทา หมูเทาทำไมชอบเตะเป็นแมวหรือเปล่า ที่นั่น แมวเทาที่นั่นคนใส่เบ็ดเยอะเห็นไหม
ก็เป็นแมวเทา
อู้ที่นั่นทั้งนกทั้งคนใส่เบ็ดเต็มเลยอ่ะ
ก็เป็นแมวเทา ก็เป็นแมวเทา
อันนี้ก็ ป้ายรถเมล์นะคะ เอาคือเขื่อนเห็นเนาะเหมือนป้ายรถเมล์นะคะ อันนี้ทั้งขยะรีไซเคิลขยะเปียกขยะขวดขยะกระดาษ ค่ะ แยกรถบัส วันนี้พาเด็กน้อยมา พาเด็กน้อยบ้านนอกมาเข้าเมือง ไป <laughs> ไปมา พี่จะรู้ไหมเข้าไปทางนั้นแล้วก็น่าจะนั่งสั่งอะไรนิดนึงแล้วก็เดินต่อไปทางนู้น
อ๋อ
ไปทางนู้นต่อแล้วค่อยกลับ อันนี้มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ที่เขาโฆษณา
อืม
โอ้ ลาวกว่าอู้คืออะไร ว้าวดู มันน่ากลัวใช่ไหม เห็นไหมมีเด็กตกปลาด้วย มันขึ้นยาย อุ้ย สุดยอดเลย
Blanco.
ใครชอบคลื่นใหญ่
Agua blanco.
ปะ มีร้านอาหารเยอะเนาะ เอา ตรงนี้มันมีอะไรได้หรอเอาอาลาด้าเห็นปะอันนั้นมันมีเอลาโดเหรอ
นี่เขาก็แล้วนะครับ
ไม่มันเห็นมีร้านเอลาโด
มันไม่ใช่อันนั้นเป็นเหล้า <laughs> ร้อนอะไรเพิ่งมาเมื่อกี้ร้อนแล้วเขาบอก ดู ดูเขาตกปลา อู้ที่นี่บรรยากาศนะคะดูนั่งกินเหล้าได้
ใช่อันนี้เป็นโรคเนกราเห็นไหมที่
เขาให้เรานั่งได้ไหม ถ้าเราสั่งอะไรเบียร์อะไรเงี้ย ไปถามไหม น่าจะถามใช่ไหม อันนู้นเกาะอื่นนะคะ วิกเตอร์ VIP นั่นน่ะเอาไหม
โอ๊ยแต่ครับ
นั่น โอ้เห็นไหมประตูน่ารักมากเลย <laughs> ออสการ์ดูประตูจะไปไหน <laughs>
มาดูอะไร
อ่ะอันนี้มันเป็นร้านพี่จะอยากกินอะไรไหมพี่ เหมือน
ร้านเหล้าเหรอ
ก็มันเป็น
อันนี้เป็นร้านสำหรับผู้ใหญ่ละกินเหล้าไม่ใช่ว่าสำหรับ
เหรอเหมือนโศกอะไรแบบ
เหมือนที่นี่มีมะละกูแบบเหมือนเหล้า
อ่า ไอออสการ์ไม่ลงไปนะ เอาเด็ก
ก็ดีแต่
เอาเต้นสิเต้นสิ เหมือนดิสโก้ใช่ไหม เต้นไหม โอ้ย โอ้ย
กันเลย
เอามีโดรนใช่ไหมพี่เจโดรนไปเรื่อยๆเต้นเขามา relax ใช่ไหมที่นี่ <laughs> ดูนมะละกูแล้วก็เต้นในชายหาด
No, espera, espera.
ต้นมะพร้าว อันนั้นมีบาทนะคะ
อันนี้มันไก่ใช่ไหม
เขาทำสไตล์เอเชีย มันมีบาทแล้วก็มีที่ให้นั่งเห็นไหมร้านไอติมนะคะ
แต่
เอา
เขาบอกว่าอย่าลืมลงไฟแต่เราก็ต้องเลือกแบบในแบบนี้เลย
เอา